Situational Leadership Model เครื่องมือปรับเปลี่ยนบทบาทผู้นำตามสถานการณ์ ในการเป็นผู้นำเราต้องพบกับคนมากมายหลากหลายประเภทนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในทีมของเราเอง เมื่อคนในทีมแต่ละคนมีความสามารถมีความมั่นใจที่ไม่เท่ากัน เราในฐานะผู้นำก็ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองให้เข้ากับคนเหล่านั้นได้ด้วยครับ วันนี้แปดบรรทัดครึ่งเลยมีเทคนิคดีๆอย่าง Situational Leadership Model เครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทของเราให้เข้ากับคนในทีมแต่ละคนได้อย่างเหมาะสมมาฝากกันครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Situational Leadership Model เป็นตาราง 4 ช่องที่เราจะแบ่งช่องเหล่านี้ตามความสามารถและความมั่นใจของทีมของเราแต่ละคนครับ เพื่อให้เราสามารถปรับบทบาทให้เข้ากับ 4 ลักษณะของทีมเหล่านี้ได้ ไปดูช่องแรกกันเลยครับ ช่องแรกมุมขวาบนครับ เป็นช่องที่ใช้เมื่อคนในทีมของเรามีความสามารถและความมั่นใจสูงมาก ในช่องนี้ครับบทบาทของเราในฐานะผู้นำเป็นเพียงแค่ผู้ช่วยเหลือเท่านั้น ผู้ช่วยทำหน้าที่เพียงแค่บอกโจทย์ที่ต้องการออกไป และให้อำนาจกับอิสระในการทำงานอย่างเต็มที่ เพียงแค่คอยแนะนำหรือให้ความช่วยเหลือเมื่อเขาต้องการเท่านั้นครับ ช่องที่ 2 มุมซ้ายบนครับ ช่องนี้สำหรับคนทำงานที่มีความสามารถสูง แต่มีความมั่นใจต่ำ ช่องนี้บทบาทของเราคือการเป็นเพื่อนคู่คิดคอยสนับสนุนครับ ในช่องนี้เราต้องไม่เข้าไปควบคุมการทำงาน และตักเตือนมากเกินไปจนเสียความมั่นใจยิ่งเข้าไปอีก เพราะการจะดึงความมั่นใจออกมา เราต้องให้โอกาสชื่นชม และผลักดันอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ คนในทีมที่จัดอยู่ในหมวดหมู่นี้ เราจึงต้องคอยสนับสนุนเขาเหมือนเพื่อนคู่คิดตลอดเวลานั่นเองครับ ช่องที่ 3 มุมขวาล่างครับ ช่องนี้สำหรับคนที่มีความสามารถต่ำแต่มีความมั่นใจสูง บทบาทของเรากับคนในช่องนี้คือต้องเป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำครับ เพราะการมีความมั่นใจเป็นเรื่องดีครับ แต่คนในช่องนี้มักจะขาดประสบการณ์หรือทักษะบางอย่าง ที่ต้องการโค้ชหรือคนคอยให้คำแนะนำอย่างสม่ำเสมอครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้วิธีการตั้งคำถามเยอะๆ ให้เกิดการตกผลึก และให้เกิดการพัฒนาและเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ และช่องสุดท้ายครับสำหรับคนทำงานที่มีความสามารถต่ำและยังมีความมั่นใจต่ำ การทำงานร่วมกับคนในช่องนี้ เราจะต้องเล่นบทเป็นผู้กำกับครับ ผู้กำกับเป็นเหมือนผู้ที่คอยชี้แนะ แล้วก็บอกวิธีการทำงานอย่างชัดเจน ให้ได้เรียนรู้อย่างตรงไปตรงมาจากประสบการณ์นะครับ รวมถึงต้องคอยผลักดันสร้างความมั่นใจให้อย่างต่อเนื่อง วิธีการนี้อาจจะดูเหมือนโหดร้ายนะครับแต่จริงๆ แล้วเป็นวิธีการที่ทำให้คนสามารถเรียนรู้ได้อย่างดีที่สุดและรวดเร็วที่สุดวิธีการหนึ่ง รวมถึงเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถทำงานในสถานการณ์วิกฤตได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพด้วยครับ Situational Leadership Model ทั้ง 4 ช่องนี้มีบทบาทมากมายให้เราได้เลือกใช้กันครับ ทั้งการเป็นผู้ช่วยให้อิสระ เป็นเพื่อนคู่คิดคอยสนับสนุน เป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำ และเป็นผู้กำกับคอยให้คำสั่ง หลังจากนี้ไม่ว่าเราจะเจอคนในทีมแบบไหน มีความมั่นใจ ความสามารถสูงหรือต่ำ เราก็สามารถนำบทบาทเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ได้แล้วนะครับ สุดท้ายต้องบอกว่า Situational Leadership Model นี้เป็นเพียงเครื่องมือในการจัดหมวดหมู่คร่าวๆของคนในทีมเท่านั้นนะครับ อย่ายึดติดกับตารางนี้มากจนเกินไป คุณสามารถปรับเปลี่ยนและปรับใช้ให้เข้ากับการทำงานในทีมของคุณเองได้นะครับ Work Life Cracker ตอนต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไร ติดตามได้ที่8บรรทัดครึ่งทุกช่องทางนะครับ